ในยุคที่โซเชียลมีเดียเป็นเหมือนเอ่อเวทีกลางของชีวิตเราไปแล้วเนี่ย เราคงจะชินตากันมาก ๆ เลยนะครับ กับภาพที่คนดังคนมีชื่อเสียง ออกมาใช้พื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเนี่ย ชี้แจงเรื่องที่เป็นประเด็นสาธารณะ
ใช่ค่ะ เห็นกันบ่อยมาก
ล่าสุดเลยก็เป็นกรณีของคุณ พี เค ปิยวัฒน์เข็มเพชร ที่โพสต์ข้อความยาวๆเลย ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์
อืม ซึ่งก็กลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันทั้งวันเลยนะคะวันนั้น
ใช่เลยครับ แล้ววันนี้เนี่ยแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันก็มาจากโพสต์นั่นแหละครับ แบบคำต่อคำเลย
ค่ะ
แต่ว่าเราจะไม่ได้มานั่งซุบซิบกันนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่แนวนั้น
ภารกิจของเราวันนี้คือการถอดรหัสสิ่งที่อยู่เบื้องหลังตัวอักษรเหล่านั้น เพราะผมว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่การเล่าเรื่องความสัมพันธ์ที่จบลงนะ
อืม มันเหมือนเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือศิลปะการสื่อสารในวันที่เรื่องส่วนตัวมันมันไม่ส่วนตัวอีกต่อไป เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากในเคสนี้ไม่ใช่แค่ว่าเขาพูดอะไรนะคะ แต่คือเขาเลือกที่จะพูดอย่างไร แล้วก็ทำไมต้องพูดตอนนี้
จังหวะเวลา
ใช่ค่ะ ทุกคำทุกประโยคเหมือนถูกวางมาอย่างดีเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่าการจัดการเรื่องเล่าหรือ narrative management
Narrative management.
ก็คือความพยายามที่จะคุมโทนเรื่องราวทั้งหมดว่า อยากให้คนจำเรื่องนี้แบบไหน อยากให้ตัวเองถูกมองว่าเป็นใครในเรื่องนี้
อ๋อ ครับ
เป็นผู้ใหญ่ที่ใจกว้างเหรอ หรือเป็นคนที่ move on แล้ว ซึ่งเขาก็เลือกที่จะสวมบทบาทนั้นผ่านโพสต์นี้ได้ชัดเจนมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ทำไมต้องโพสต์ตอนนี้
อืม
เขาเปิดหัวมาแรงมากนะ ด้วยประโยคที่ว่า วันนี้ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับกระแสข่าวเกี่ยวกับตัวผม ซึ่งผมรู้สึกไม่สบายใจ
ค่ะ
แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็เหมือนบอกเป็นนัยยะแล้วว่า การโพสต์ครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเป็นปฏิกิริยาต่ออะไรบางอย่าง
ใช่เลยค่ะ มันคือการสร้างความชอบธรรมให้กับการออกมาพูดของตัวเองตั้งแต่บรรทัดแรกเลย
อ๋อ ครับครับ ผมจำได้
การพูดแบบนั้นนะคะ มันเหมือนการจุดไหม้ขีดไฟเล็กๆ ในห้องมืดๆ
เห็นภาพเลย
มันสว่างพอให้คนเห็นเงารางๆ แต่ไม่ชัดพอที่จะรู้ว่าคืออะไร ซึ่งธรรมชาติของคนเราก็จะเริ่มจินตนาการไปต่างๆ นานา
แล้วก็เกิดเป็นข่าวลือ เกิดเป็นการตีความเต็มไปหมด
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่าเขาเปิดประเด็นไว้แต่ไม่ได้ปิดให้จบ
ใช่ค่ะ
เลยสร้างสุญญากาศที่คนอื่นเข้ามาเติมเรื่องราวของตัวเองกันใหญ่
อืม
การโพสต์ครั้งนี้เลยเหมือนกับการที่เขาต้องรีบกลับมาเติมเรื่องในช่องว่างนั้นด้วยตัวเอง ก่อนที่มันจะถูกเติมด้วยเรื่องที่ไม่จริง สินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วการเลือกใช้พื้นที่ของตัวเองอย่าง Instagram เนี่ย คือการเดินเกมที่ฉลาดที่สุดแล้วในสถานการณ์แบบนี้
ทำไมล่ะครับ
เพราะถ้าเขาเลือกไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออื่นอีกครั้ง ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกตัดต่อ ถูกพาดหัวข่าวที่บิดเบือนไปจากเจตนาเดิมได้อีก
อ่า จริงด้วย
แต่การโพสต์เองแบบนี้มันคือการส่งสารโดยตรงถึงผู้ติดตามถึงสาธารณะ แบบไม่มีฟิลเตอร์เลย ไม่มีใครมาตัดทอนข้อความของเขาได้
ควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ควบคุมเนื้อหาได้ทั้งหมดเลย
มีอีกประโยคที่ผมว่าสำคัญมากในช่วงต้นๆ คือที่เขาเขียนว่าก่อนหน้านี้ผมตัดสินใจว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ เพราะเรื่องราวได้จบลงไปแล้ว
อืม ประโยคนี้สำคัญมาก
ประโยคนี้มันเหมือนกับการบอกว่า ผมไม่ได้อยากจะรื้อฟื้นเรื่องนี้เลยนะ ผมอยากให้มันเงียบๆไปด้วยซ้ำ
เป็นเทคนิคการสื่อสารที่แยบยลมากค่ะ มันทำให้เขากลายเป็นผู้ถูกกระทำจากสถานการณ์
อ๋อ
เป็นคนที่ถูกบังคับให้ต้องออกมาพูด ไม่ใช่คนที่อยากจะสร้างกระแส ซึ่งพอวางตัวเองในจุดนี้แล้วเนี่ย ความน่าเชื่อถือของทุกอย่างที่เขาจะพูดตามมา มันเพิ่มขึ้นทันทีเลยค่ะ
คนจะเปิดใจรับฟังมากขึ้น
ใช่ค่ะ พอรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาแอบแฝง
โอเค พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องโพสต์ตอนนี้ จังหวะเวลากับการปูเรื่องนี้มันสำคัญจริงๆ
สำคัญมากค่ะ
ทีนี้มาดูที่ตัวเนื้อหาข้างในกันบ้างดีกว่าครับ พออ่านดูแล้วเหมือนมี keyword ที่เขาพยายามตอกย้ำอยู่ตลอดทั้งโพสต์เลย
ค่ะ มีคำซ้ำๆ
คือคำว่า จบกันด้วยดี แยกทางด้วยความสมัครใจ พูดคุยตกลงกันอย่างดีที่สุด คำพวกนี้โผล่มาบ่อยมากเลย
การเลือกใช้คำหรือ word choice ในโพสต์นี้ชัดเจนมากค่ะ คำว่า สมัครใจ เข้าใจกันดี ไม่มีความค้างคาใจ เคารพการใช้ชีวิตของอีกฝ่าย
ครับ
มันคือกลุ่มคำศัพท์ที่ถูกเลือกมาอย่างตั้งใจเลย เพื่อสร้างภาพเชิงบวกทั้งหมด เป็นการวาดภาพให้สังคมเห็นว่านี่ไม่ใช่การเลิกราที่เต็มไปด้วยดราม่า
ไม่ใช่การทะเลาะกัน
ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีมือที่สามแต่มันคือการตัดสินใจร่วมกันของผู้ใหญ่สองคนที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว เป็นการจบแบบสันติค่ะ
มีประโยคหนึ่งที่สะดุดใจผมมาก คือที่เขาใช้คำว่า ในแบบของเราทั้งสองคน
อืม
คำนี้มันสั้นๆนะครับ แต่ทรงพลังมาก มันให้ความรู้สึกพิเศษแล้วก็เป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นการขีดเส้นบางๆ บอกคนข้างนอกว่า เรื่องของคนสองคนมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจได้จากข่าวลือนะ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว
ใช่เลยค่ะ มันคือการสร้างขอบเขตไกลๆ เป็นการพูดอย่างสุภาพว่า คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดก็ได้ แต่โปรดเคารพการตัดสินใจของเรา
ครับ
มันเป็นการขอความเห็นใจที่มาพร้อมกับการยืนยันในความเป็นส่วนตัว ซึ่งได้ผลมากในการทำให้คนอ่านรู้สึกว่า ควรจะถอยออกมาหนึ่งก้าว
แต่ก็มีคนมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า การเล่าเรื่องที่มันดูคลีนหรือสวยงามขนาดนี้ มันเหมือนการฟอกขาวให้ตัวเองหรือเปล่า คือมันดูดีเกินจริงไปไหมสำหรับเรื่องการเลิกลา
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และดิฉันเชื่อว่าคนร่างโพสต์นี้ก็คิดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
เพราะถ้าเรื่องราวมันสวยหรูเกินไป คนก็จะเริ่มไม่เชื่อ
จริง
เขาก็เลยต้องใส่ความจริงเข้าไปหนึ่งหยด เพื่อให้ทั้งหมดดูสมจริงขึ้นมา นั่นก็คือประโยคที่ยอมรับว่า แม้จะมีช่วงเวลาที่ความเข้าใจไม่ตรงกันอยู่บ้าง
อ๋อ จริงด้วย การใส่ประโยคนี้เข้ามามันทำให้เรื่องราวไม่แบน มันมีมิติขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนการบอกว่า ใช่ เราก็เป็นมนุษย์ปุถุชน มีปัญหา
อืม
มีความไม่เข้าใจกันเหมือนคู่อื่น ๆ นั่นแหละ
ครับ
แต่ keyword ที่ตามมาคือ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ด้วยการพูดคุยและกระบวนการที่เหมาะสม
ประโยคนี้สำคัญ
สำคัญมาก มันเปลี่ยนจากแค่การยอมรับว่ามีปัญหา กลายเป็นการโชว์วุฒิภาวะในการจัดการปัญหา ซึ่งยิ่งเสริมภาพลักษณ์เป็นผู้ใหญ่ที่เขาต้องการจะสื่อออกไปอีก
ทำให้เรื่องทั้งหมดไม่ดูโลกสวย
ใช่ค่ะ ไม่ดูโลกสวยจนน่าหมั่นไส้ แต่ดูเป็นเรื่องจริงที่น่าชื่นชม
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าทุกประโยคมันมีหน้าที่ของมันจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
แล้วพอเขาปูเรื่องมาทั้งหมดตั้งแต่เหตุผลที่ต้องพูด เนื้อหาที่อยากให้คนรับรู้ มันก็มาถึงส่วนสุดท้ายของโพสต์ ซึ่งเหมือนเป็นบทสรุปและเป้าหมายที่แท้จริงของการสื่อสารครั้งนี้เลย
อืม ใช่ค่ะ
นั่นคือการร้องขอต่อสังคมโดยตรง
ค่ะ
ผมขออ้างอิงคำขอของเขาเลยนะครับ เขาเขียนว่า ขอความกรุณาให้พื้นที่กับทุกฝ่าย เพื่อให้แต่ละคนได้เดินต่อไปในเส้นทางของตัวเองอย่างสงบ
เป็นการปิดท้ายที่สุภาพ ชัดเจน
และตรงไปตรงมามาก
ในวงการสื่อสารเราเรียกส่วนนี้ว่า call to action ค่ะ
เดี๋ยวเดียวนะครับคำว่า call to action เนี่ย ปกติเราจะได้ยินในแวดวงการตลาดใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ
ที่แบบว่ากดเลยสั่งซื้อเลย แต่นี่เอามาใช้กับเรื่องส่วนตัวมันหมายความว่ายังไงครับ
หลักการเดียวกันเลยค่ะ call to action คือการบอกให้ผู้รับสารทำอะไรบางอย่าง
ครับ
แต่ในกรณีนี้มันคือการบอกให้หยุดทำอะไรบางอย่างแทน
อ๋อ
มันคือการบอกสังคมอย่างชัดเจนว่า โอเค ผมเล่าให้ฟังหมดแล้วนะ จากนี้ไปสิ่งที่เราต้องการจากพวกคุณคือ หยุดคาดเดา หยุดวิพากษ์วิจารณ์ หยุดขุดคุยเรื่องราวต่อ และให้พื้นที่กับเรา
นี่คือเป้าหมายสูงสุดของโพสต์นี้ทั้งหมดเลย
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีก กรณีนี้สะท้อนความท้าทายของบุคคลสาธารณะในยุคดิจิทัลได้ดีมาก ที่เส้นแบ่งความเป็นส่วนตัวมันเบลอไปหมด ครับ ทุกคนรู้สึกว่ามีสิทธิ์ที่จะรู้ มีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์เรื่องของคนอื่นได้ทั้งหมด แถลงการลักษณะนี้เลยเปรียบเสมือนเครื่องมือสำคัญ
ในการลากเส้น
ใช่ค่ะ ในการพยายามลากเส้นแบ่งนั้นกลับขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง เป็นการประกาศว่าขอบคุณสำหรับความสนใจ แต่จากตรงนี้ไปคือเขตส่วนตัวของเราแล้ว
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร พอเรามานั่งถอดรหัสกันทีละส่วนแบบนี้แล้ว จะเห็นภาพชัดเลยว่าโพสต์ของคุณพีเคไม่ใช่แค่โพสต์ระบายความรู้สึก
ไม่ใช่เลย
แต่มันคือการวางหมากบนกระดานโซเชียลมีเดีย ทุกคำถูกเลือกมาเพื่อเดินเกมของตัวเอง ตั้งแต่การเลือกจังหวะเวลาที่เหมาะสม
การสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
การคัดเลือกคำศัพท์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ต้องการ
ไปจนถึงการปิดจบเพื่อกำหนดทิศทางของสังคม
ถูกต้องค่ะ มันคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่เรียกว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤต หรือ crisis communication สำหรับบุคคล
Crisis Communication
ค่ะ ซึ่งหัวใจของมันคือการสร้างสมดุลที่เปราะบางมาก ๆ ระหว่าง สาม สิ่ง
ครับ
หนึ่ง คือการเปิดเผยความจริงในระดับหนึ่งเพื่อสร้างความโปร่งใส สอง คือการรักษาภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชน และ สาม คือการปกป้องพื้นที่ส่วนตัวของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งการจะทำให้ สาม อย่างนี้ลงตัวได้มันต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์อย่างสูงเลยค่ะ
มันคือการพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุดในยุคนี้
อะไรคะ
นั่นก็คือความคิดเห็นของสาธารณชนนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ และจากการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ มันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจไว้เราขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
ว่าในยุคที่ข้อมูลข่าวสารวิ่งเร็วกว่าจรวด และทุกคนสามารถเป็นสื่อได้เองในมือ แถลงการที่ถูกร่างขึ้นมาอย่างเป็นทางการและใช้คำอย่างระมัดระวังแบบนี้ ยังคงมีประสิทธิภาพในการควบคุมความคิดเห็นของสังคมได้จริง ๆ หรือไม่
หมายความว่าต่อให้โพสต์ดีแค่ไหนคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อตามทั้งหมดอย่างนั้นนะครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ หรือมันอาจจะเป็นเพียงการสร้างความจริงในเวอร์ชั่นที่เป็นทางการขึ้นมา
อ่า
เพื่อใช้ยุติบทสนทนาในพื้นที่สาธารณะได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน บทสนทนาในเวอร์ชั่นอื่น ๆ ที่ไม่เป็นทางการ
ในคอมเมนต์ในกลุ่มปิด
ใช่ค่ะ ในเว็บบอร์ดก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด มันเหมือนกับการสร้างเขื่อนที่สวยงามและแข็งแรงขึ้นมา แต่สุดท้ายแล้ว กระแสน้ำแห่งความคิดเห็นของสาธารณชน ก็หาทางไหลอ้อมหรือซึมผ่านไปได้อยู่ดี
อืม
นี่อาจจะเป็นความจริงบทใหม่ที่คนสาธารณะทุกคนต้องเผชิญในโลกยุคดิจิตอลค่ะ